อืม งาม อืม สวัสดีตอนเจ้าเจ้าพี่น้องสุภูสุคนนะเจ้า คลิปนี้ตอนนี้อยู่กับแพงฮักบ้านนานะเจ้า วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้า แพงกับปาพี่น้องขึ้นภูมาหาเห็ดเนาะ เหมือนทุกวัน แต่ว่าได้เห็ดแบบ จุ๋มค่อนข้างจะงามเลย วันนี้ก็ มาภูเดิมแต่ว่าแพงลองมาหาอีกทางหนึ่ง จะได้ก่อนมาช่วยแพงรุ่นนะเจ้าว่าวันนี้มันจะมานก่อนนะเจ้าเนาะ แพงขึ้นมานี่แพงเจอรถหลายคันเลยโมโหว่าคนข้างบนนี่จะนักแค่ไหน วันนี้อากาศเย็นๆนะเจ้าพี่น้อง แต่ว่าแพงเดินขึ้นภูมากว่าจะถึงเหงื่อแตกแล้วเจ้า ไป รุ่นกันต่อ เห็ดแดงเจ้าดอกนึง งามเลย นี่อีกดอกนึง สองนะเจ้า อันนี้เป็นเห็ดหนึ่งก็ขมิ้นตัวเห็ดมันปูเจ้า มีดอกนึงเจ้า งามอยู่นะเจ้า นี่อีกดอกนึงเจ้า โอ้ยดอกนี้เหมือนจะเท่า โอ้เท่าเจ้าพี่น้อง โอ้ยแข็งเป็นเชื่อ มาเอาเจ้า อีกดอกนึงเจ้า โอ้ ดอกส้มเหี่ยวนะเจ้า นี่ได้ อันนี้ก็เท่าเจ้ามาเอาเจ้า สองดอกเจ้า อืม เหลือครึ่งเดียว ได้เจ้านี่ วางกำเด้อ ให้มาได้ตะกร้าหมา ตอนนี้ได้อยู่ สองดอกเจ้า เท่า แบ่งเชื่อเจ้าโอ้ยเสียดายมันว่าแพงบ่ได้มาทางนี้ อันนี้ได้เจ้า สองดอกนี้ได้ อืมดอกบานก็ได้เนาะเจ้าเนาะ อีกดอกหนึ่งเจ้า โอ้ดอกนี้งาม อืม บานเจ้านี่ จนเท่าเจ้า อีกสองดอก ช่องดอก เกือบเท่า ได้อยู่บานก็งามเจ้า สองดอก อืม บานทันดอกเจ้า อืมนี่ งามงามเจ้า ดอกงามขนาดเลยเจ้า ดอกนี้ดอกนี้เกือบเท่า ได้อยู่เจ้า นี่ดอกนึงนี่ก่อน โอ้ยดอกนี้งามเจ้า โอ้ยดอก ยังงามเลยเจ้า งามขนาดเลย ไปเอาดอกหันเจ้า อืม อีกดอกนึง ดอกนี้ งามขนาดเลยเจ้า เสียดายนะเจ้าเนาะแต่ว่าบ่ได้มาเพราะ เน่า อืม เห็ดตะไคร้เจ้านี่ ดอก อีกดอกนึง นี่ อีกดอกนึงเจ้า ดอกนี้ก็เนาะ ดอกนี้จุ่มงามไหมเจ้า อืม ได้อยู่เจ้าดอกมันแข็งดีเจ้า เห็ดตะไคร้เจ้าพี่น้อง อีกดอกนึง บาน โอ้ยพอละปวกดึงมาได้ขาขาดเลย แยกกับปวกนะเจ้านี่เป็นล่างดีๆนี่ เป็นขี้ดิน คนแห่เข้าข้างในเป็นเจ้า เห็ดแป้งก็เอานะเจ้า เห็ดกินได้ดอกมะม่วงเพิ่นจะเอานะเจ้า โอ้ย งามขนาด นึกว่าฟ้าวโดนไปแล้วเจ้า คนหลายเขาเล่งเข้าไปข้างใน นี่ก็เอานะเจ้า สอง นี่ก็เอานะโอ้กำ หัวหล่อน อีกสามเจ้า นี่เจ้า เห็ดตะไคร้นะเจ้าอืมเนาะนี่ เน่าจน ได้ดอกเดียวดอกนี้ เกือบเท่า นี่ยายมอนเอาไปมกนะเจ้า คนบ้านแพงมันว่าต้องเอาไปมกต้องไปอมเนาะคือมัน มีกลิ่นก่อนเปิ้นถึงจะเอาไปทำไปตำเปิ้นว่ามันหอม ถ้าบ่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 เน่าบ่ลำอีเปิ้นว่า เป็นแจวเห็ดตะไคร้นะ นี่เห็ดหาดเจ้าหรือบางที่เขาเห็ด อันเห็ดข่าเหลืองเนาะ สีเฮิร์นน้อย ถ้าเราเอาไปนึ่ง จะพอดีนะเจ้า แดง ดอกนี้งามนะเจ้า นี่อีกดอกหนึ่งเจ้า เดินขึ้นดอยมาเหนื่อยเจ้าเสียงหายใจแห้งน้อยนะเจ้า เกือบเท่า ได้อยู่ อันนี้เห็ดหาดสีน้ำตาล เห็ดหาดอันนี้กินล้ำนะเจ้า เดี๋ยวแพงไปตัดเด้อ ใส่ไปก่อน อีกดอกนึง เห็ดอันนี้แพงส่วนตัวแพงชอบนะเจ้าแพงว่ามันกลิ่นล้ำแกงเอาไปใส่แกงก็ล้ำเอาไปนึ่งก็ล้ำเจ้า มันจะเหนียวแล้วออกหวานเจ้าในส่วนตัวแพงว่านะ ถ้าเป็นสีน้ำตาลนะเจ้า นี่เห็นเห็ดแดงหันดอกเจ้า ดอกงามนะเจ้า บานแต่บานงามเจ้า เห็ดตะไคร้นี่ดอกหนึ่งเจ้า ดอกกำลังตุ่มงามนะเจ้า ดอกกำลังงามเนาะ มันจะเจอนี่ <coughs> จุ่มลงเจ้า นี่จะเป็นเน่าละ พ่อพี่น้อง นี่แพงลงมาจากข้างล่างเลยเจ้า ขึ้นมาจากข้างล่างเนี่ยเดินขึ้นมาข้างบนเนี่ย โอ้ยนี่ยังขึ้นไปอีกนะเจ้า อันนี้เห็ดเครื่องเห็ดดินหรือว่าเห็ดหน้าแร่เนาะบ้านเราห้องเห็ดหน้าหมอยเจ้า อีกดอกเนาะ ใกล้กัน สองดอก เอาบหลายเนาะ เพราะว่าจะลงมาบ่ได้ลง พอดอเท่าหมดเจ้าพี่น้อง ถ้าจะได้ดีเห็ดดอกเดียว บานนะ แต่บานงามนะเจ้า ขากรอบอยู่เลย งามนะเจ้า เจอสองดอก อืมสองดอกนี่งามนะเจ้า เจอเห็ดขมิ้นเจ้า อืม อันนี้เป็นห้องเห็ดปันปูหรือเห็ดขมิ้นนะเจ้า เดี๋ยวกันนะ ดอกงามนะเจ้า โอ้ยใจ เต็มมือเพียงเอาตะกร้าวางเห็นตีมันก็เลยไกลมือ ทางมันชันเจ้า จุ่มๆสีเหลืองสีแดงอ่ะ เห็ดหน้าม่อยเนาะ หรือว่าเห็ดหน้าแร่นะเจ้า เห็ดตะไคร้เจ้า เหมือนเห็ดแดงนี่ดอกเจ้า ถ้าเจ้าดีขนาดไหนพอเราเจ้า แบบอืมบ่สังเกตก็บ่หันอะ ดอกงามเจ้า อีกสองดอกเจ้า โอ้ สองดอก งามเลย ดอกบานแต่ก็บานงามนะเจ้า ขาได้อยู่ นี่ โอ้ยพี่น้องเจออีกดอกนึง งามเลยเจ้า อืม งาม ดอกนี้งามนะเจ้า ไปเอาปูนเห็มดองเจ้า นี่อีกดอกนึง อืมดอกนี้ก็งามนะเจ้า ตะปุตะปิเลยเจ้าเนาะงาม มันจะเห็นอีก อืมนี่ สองดอกน้อยๆ เห็นกันก็ ใกล้กัน อีกอีกฝั่งจอมปลวก อืม ดอกงาม ไป นี่เพนก็หาปิกนะเจ้าพี่น้อง หาทางกลับละมาถึงทางกลับละ หาเติมสักน้อยเพื่อได้เติมนะเจ้า อุ้ยมีอีกดอกแท้จ้ะพี่น้อง ฮาดงาม อืม ดอกงาม ดอกนี้แพงจะไปสรุปเห็ดแล้วเจ้าโอ้ยสะออนเห็ดเนาะพี่น้องพอ ดอกงามสีทั้งหมดอาจจะงามเนาะ เอาละเจ้าพี่น้องเจ้าอันนี้นี่ อันนี้ผลงานของแพงเจ้าวันนี้เจ้านี่แยกกันหากับบ่าวไทยบ้านนะเจ้าก็เป็นเห็ดแบบรวมเนาะนักไปทางเห็ดโกแดงนะเจ้าอุ้ยสะออนเห็ดเจ้าดอกงามเห็ดตะไคร้แน่เห็ดขมิ้นแน่เห็ดหาดแน่เห็ดรวมๆเลยเจ้าวันนี้ได้หลายชนิดเจ้าของป่อชุบกุลก็อุ้ยเห็ดงามขนาด เจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้าแพงก็คงต้องขอฝากคลิปพี่น้องไว้ตัวอีนะเจ้าหากชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะเจ้าเป็น มาคอมเมนต์หากันได้นะเจ้าเนาะเป็นกำลังใจให้กันเจ้าสำหรับวันนี้แพงก็คงต้องขอตัวมาบ้านแล้วเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
สะออนเฮ็ดวันนี้ ไป
มันๆครับ
กลับบ้าน